สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้รายการ Film Channel ได้พบกับ 2 พิธีกรคนเก่งนราธิวาสตรงกับวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ได้ถือโอกาสพูดคุย หลังจากเสร็จจากงานมอบรางวัลกาชาดให้กับผู้โชคดีรางวัลที่ 1 มาเจอกันได้พูดคุยกันตามความรู้สึกดีๆ ของคนที่ทุ่มเทในการทำงาน พิธีกรระดับจังหวัด มาทานข้าวที่ร้านอากูกับพิธีกร2ปอ ปอเป็งและปอปิ๊กเชิญชมครับ
รสชาติชาปากีที่นี่ของเขาเนี่ยกลมกล่อม
เพราะ
นะ มีรสชาติของชา
อืม
นมนะแล้วก็มันจะมีกลิ่นของ
เขาเรียกว่าชาปากี
สมุนไพร ชาปากีก็จะมีแบบ ร้อนแล้วก็เย็น
ชอบแบบไหนมากกว่า
เราชอบร้อน
เพราะ
จะได้ละลายไขมัน โรตีนานครับแต่ว่าสั่งแล้วไม่นาน
อ่าสั่ง
ชื่อ
รอไม่นาน
โรตีนานก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ไม่ อ๋อโรตีป้าเย่
อ๋อ
ไอ้แย่
อ๋อทำในโอ่งแปะโอ่งเลย
ทำในโอ่ง ก็เลยใช้เวลานานกว่ามันจะสุก
เนี่ย ด้านนี้คือด้านที่ติดกับโอ่ง
อ๋อด้านนี้
ด้านที่ติดกับโอ่งข้างในแล้วก็จะใช้ความร้อนในการอบ
ทำให้เนื้อแป้งสุก
ในแป้งสุก
เป็นเนื้อโรตี
มันก็จะเป็น คนละประเภทกับอันนี้โรตีจานา
อันนี้เป็นโรตี จานา
โรตีจานา
โรตีจานาก็จะมีส่วนผสมของแป้งเนยแล้วก็เอามานวดให้เข้ากัน
โรตีแผ่นแบบตบ
แล้วก็นำไปทอดด้วย
สำหรับแกงเนื้อเนี่ยก็จะได้ กลิ่นของ แกงกะหรี่
ใบกะวาน
นี่
ใบกะวานเนี่ยแกงกะหรี่ใส่ใบกะวาน วันนี้นะคะเราสองคนมาจาก เวทีการมอบรางวัลจากสลากกาชาดประจำปี 2567 ซึ่งท่านผู้ว่าว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการมอบรางวัลค่ะรางวัลพิเศษเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% เนต้าวีมีผู้โชคดีจากอำเภอสุขิรินได้ไปครอบครองค่ะเป็นคุณแม่นะคะ
สุขิรินโอ้กำลังท้องอยู่นะ
กำลังตั้งครรภ์อยู่ได้รับรางวัลไปค่ะ ส่วนรางวัลที่1นะคะเป็นกระบะไฮลักซ์รีโว
รีโว
ผู้โชคดีเป็นพี่สมหมายมาจาก
คุณสมชาย
พี่สมชาย ไป <laughs> เปลี่ยนชื่อเขาซะแล้ว
ดีจะไม่สมโชติ
พี่สมชาย
สมโชติเสาสีอ่อนนะ <laughs>
พี่สมโชคดีได้รับรางวัลไปแล้วก็ยังมีการมอบรางวัลเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าอีก9รางวัลนะคะผู้โชคดีซื้อ6เล่มนะคะกว่าจะได้รางวัลมอเตอร์ไซค์1คัน แล้วก็ยังมีรางวัลเป็นสร้อยคอทองคำหนัก2สลึงก็มีผู้โชคดี6ท่านที่ได้รับรางวัลไปครองค่ะ เราก็เลยเสร็จภารกิจแล้วก็มาเติมพลังมื้อเช้า
นะ
ที่
ที่ร้าน
อาคูนะครับบายนาเซ
อา กู ค่ะ
สำหรับตรงนี้ร้านอาคูบายนาเซเนี่ยก็ เช้าเช้าจะเป็น จุดเช็คอินสำคัญในการ มานั่งทานอาหารเช้าแบบชิลๆบรรยากาศใต้ร่มไม้
อืม
บรรยากาศดีซึ่ง อาคูบายนาเซเนี่ยไม่ใช่เฉพาะอาหารเช้านะ เขาจะขายเช้าแล้วก็เย็นเช้าเที่ยงคือทั้งวัน
เช้าเที่ยงเย็น ขายทั้งวัน
เช้าเที่ยงเย็นแล้วก็นั่งชิลยามค่ำคืน นาซิเลเมาะมาเลเนี่ยเขาจะเพิ่มไก่ทอด
ได้ความรู้
เขาจะเพิ่ม
อืม
ครับ
ถั่วลิสง ปลาจริงจังเล็กๆ
ปลาจริงจัง
อ่ะ นะอร่อย
แล้วถามนิดนึง
อร่อยครบเครื่อง
ส่วนตัวนะส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าเราฮอตอะไรมากมายเพียงแต่ว่า สไตล์การทำงานของเราสองคนตลอดที่เราคู่กันมาเนี่ย พยายาม ให้รู้คอนเซปต์ของงาน เจ้าภาพต้องการอะไรที่บอกก็
ก็อย่าง
ในมุมมองของปิ๊กคือปิ๊กมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ร่วมงานกันหนึ่งร่วมงานกันบ่อย
คือว่า ครับ
สองเราได้จัดรายการวิทยุร่วมกัน แล้วก็สามเราอาจจะแบบว่าวัยเดียวกัน
ครับ
ความคิดพื้นฐานมันก็เลยอาจจะคล้ายๆกันอบรมมาในรุ่นเดียวกันอบรมของการ
อ๋อต้อง อ๋ออบรม
ครับ
พูดการเป็นพิธีกรค่ะแล้วก็ได้รับเนาะได้รับการถ่ายทอดวิชา
ครับ
อนาคตมีแนวโน้มว่าจะเป็นอาจารย์ไปแนะนำเยาวชนอะไรไหมการพูดบุคลิกการอะไรไม่มีนะครับ
ถ้ามุมมองตัวเองตอนนี้เราไม่กล้าจะ
ไม่กล้าถ่ายทอดเลย
แสดงเป็นอาจารย์
แสดงเป็นอาจารย์ขนาดนั้นแต่ถามว่าณเวลานี้เนี่ยสิ่งที่เราทำมาแล้วก็ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาเนี่ยพอที่จะเป็นแนวทาง
แชร์ให้เยาวชน
แชร์ให้กับเยาวชนได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะก๊อปปี้กันไม่ได้นะผมว่า
ใช่
มันก๊อปปี้กันไม่ได้สไตล์ใครสไตล์มันเพียงแต่ว่าเราจะจับจุดเด่นของแต่ละคนน่ะมายำให้เป็นของเราได้ยังไงสิ่งหนึ่งที่ถือว่ามีความสำคัญมากนั่นคือว่า
สไตล์ใครสไตล์มันนะ
เราต้องเข้าใจในคอนเซปต์ของงานแต่ละงานบรรยากาศแบบไหนเป็นทางการกึ่งทางการแนว entertain
ใช่ กึ่งทางการหรือไม่เป็นทางการ
ทีนี้พอเรารู้คอนเซปต์ของงานปุ๊บเรามาคุยกัน และด้วยความที่ว่าเหมือนที่ปิ๊กว่าเราเคยทำงานร่วมกันมาวิทยุมันสามารถที่จะเชื่อม
เชื่อมโยงตอบ
มันสามารถที่จะต่อรับมุกกันได้
รับมุกกันได้
ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อยู่อนุบาล
เกินไปค่ะ
นะ
เสียงเขาจะคีย์เดียว
ปิ๊กก็ไม่ มีอะไรค่ะไม่มีเทคนิคอะไรค่ะแต่ว่าเหมือนที่เป็นคือก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ย ก็ต้องรู้คอนเซ็ปต์ของงานแล้วก็ทำการบ้านเหมือนที่พี่อิ๋วบอกพอสมควรก็ต้องรู้ว่า เจ้าของงานต้องการอะไรคอนเซ็ปต์งานคืออะไรที่มาที่ไปของงานคืออะไรเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปของงานเนี่ยบางทีการที่จะนำเสนอหรือว่าเล่าเรื่องในบรรยากาศของงานนั้นน่ะมันก็อาจจะทำได้ไม่ดีนะ
ครับ
แต่เคล็ดลับต้องมีแต่ละคนต้องมีเคล็ดลับเล็กๆบอกให้
ครับ
ทำการบ้านและซ้อมปิ๊กกับพี่เปงจะต้องซ้อมก่อนปฏิบัติงานจริงทุกครั้งค่ะ
โอ้ใครไม่เคยรู้
ก็มีบางคนเขาก็รู้นะเขาก็เห็นเราก็ซ้อมข้างเวทีนั่นแหละ
ต้องคุยต้องรับมุกต้องอะไรกันอะไรนี้ไหม
ใช่ใช่เรา ต้องซ้อมกันและกำหนดการเราต้องได้มาก่อนเพื่อให้เรารู้ว่า1
อืม
2 3ขั้นตอนอะไรด้วยวัยไล่เลี่ยกันมันก็เหมือนกับที่บอกค่ะว่าเหมือนความคิดพื้นฐานเราก็อาจจะคล้ายๆกันแต่ถามว่า ต่างวัยเราเป็นได้ไหมเราก็เป็นได้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องปรับกันจูนกันแล้วก็ต้องมาคุยกันก่อนพี่กับพี่เปงถึงแม้ว่าจะเป็นพิธีกรด้วยกันบ่อยแต่เราจะต้องมาคุย concept งานกันก่อนทุกครั้ง
อืม
ใช้พิธีกร
ใช่ขอบคุณทุกทุกท่านนะผู้ใหญ่ทุกท่านที่ไว้วางใจแล้วก็ให้โอกาสเราได้ ร่วมสร้างสีสันในงานต่างๆนะครับเราก็ ถือว่าเราก็เป็น ลูกนราธิวาส เราก็อยากทำอะไรเพื่อนราธิวาส
ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสทำงานค่ะฝากสั้นๆเท่านี้แล้วกันค่ะ
ครับขอบคุณครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ